สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นตอเปอเรสเกียนะคะ หรือกิ่งต้นเปอเรสเกียนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้มาประมาณนี้นะคะ อันนี้น้ำสั่งมาร้อยร้อยกิ่งนะคะ ก็แถมมาหกกิ่งนะคะ กิ่งอ้วนสวยงามมากเลยนะคะ ตอนแรกก็ทักไปเนาะว่าเออน้องเขาถอดหนามออกให้หมดนะคะ หนามเปอเรสเกียนี่เอ่อเป็นหนามแหลมแล้วก็ค่อนข้างคมนะคะเพื่อนๆเนาะนี่ก็จะมีอยู่ไม่ไม่ไม่กี่อันในนี้นะคะ ก็ทักไปว่าน้องเขาถอดออกหมดเลยเหรอ น้องเขาบอกว่า <laughs> ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะคะ พี่มันไม่มีหนามค่ะนะคะ ก็ตอนแรกก็นึกว่าอุ้ยเขาถอดหมดเลยเหรอดำๆนี่นะคะเพื่อนๆจะเห็นนะ นี่ค่ะมีมีมีอยู่นิดๆหน่อยๆนะคะ อันนี้สั้นนะคะ สั้นนะ ปกติจะยาวกว่านี้นะคะ ยาวมากนะคะ แล้วก็จะมีจะมีหนามแหลมๆข้างๆอีกนะคะ ก็คือชนิดที่ว่าเห็นแล้วคันนิ้วเลย เพราะว่าเขาจะตำแล้วก็ ฝังแน่นแล้วก็เจ็บมากนะคะ อันนี้ก็ได้มาเนาะอ้วนอ้วนอวบๆมาเลยนะคะ ที่เห็นจุดดำๆนี่ก็คือเป็นที่อ่าเป็นตาที่สำหรับงอกนะคะ แล้วก็เป็นที่อยู่ของหนามนะคะเพื่อนๆนะคะ อ่าอันนี้นะคะเพื่อนๆการเดินทางของกิ่งสดเนี่ย น้ำอยากให้เพื่อนๆเข้าใจนิดนึงนะคะ น้ำเห็นดราม่าแล้วน้ำก็สงสารพ่อค้าแม่ค้าเนาะ อ่ากิ่งไม้อ่อนนะคะเพื่อนๆการเดินทางของกิ่งไม้อ่อนเนี่ย ต้องเข้าใจกันนิดนึงว่าตัดเสร็จออกจากต้นแพ็คลงกล่องมานะคะเขาก็ต้องมีความเหี่ยวมีความยับของใบนะคะเพื่อนๆนะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราควรทำเมื่อได้รับไม้รับกิ่งแบบนี้มานะคะ คือแช่น้ำนะ น้ำจะแช่น้ำยา อ่าเร่งรากนะคะ ผสมกับน้ำเปล่านะคะ อัตราหนึ่งช้อนชาต่อน้ำประมาณหนึ่งลิตรนะคะ แช่ไว้เลยนะคะ ให้กิ่งเขาดูดน้ำเห็นไหมคะ สดชื่นสดใสกลับมาเลยนะคะ จากที่ว่ามาเหี่ยวๆตอนเหี่ยวๆนะไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะเพราะว่าอ่ากล้องตอนนี้คือตัดได้อย่างเดียวนะคะ ต่อวิดีโอไม่ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคือจะถ่ายแบบว่าจบในคลิปเดียวนะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้น้ำจะเอามาทำอะไรบ้าง เอามาขยายพันธุ์หนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเดี๋ยวจะชำมาไว้นะคะสำหรับที่ว่าอ่าเราจะใช้ยอดอ่อนนี้ตัดกราฟนะคะเพื่อนๆ กราฟเนี่ยคือเป็นกราฟเมล็ดนะคะเพื่อนๆ น้ำจำไม่ได้ว่าน้ำอ่า โหนี่แค่หนามตำนะคะหนามเล็กๆเขาตำนี่ก็คือติดนิ้วแล้วค่ะนะคะ ต้องดึงออกนะคะ ติดแน่นมากด้วย นะคะ เราก็จะใช้ยอดอ่อนเขาสำหรับอ่าเป็นตัวกราฟไม้เพาะเมล็ด หรือว่าเมล็ด ที่เราเพาะเพิ่งงอกนะคะ พูดยากเนาะ เม็ดเมล็ดที่เราเมล็ดแคคตัสของเราที่เพาะเพิ่งงอกออกมานะคะ เราก็จะชำบนตอเปอเรสเกียนะคะ เพื่อให้เมล็ดโตเร็วนั่นเองนะคะ หรือว่าต้นเล็กๆอ่อนๆของเขานะคะ ก็จะโตเร็วขึ้นมาทันทีภายใน สองสาม เดือนนะคะ ตัวนี้นะคะ กิ่งเปอเรสเกียนะคะเพื่อนๆ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำจะมาอ่าจัดลงในถาดเพาะแบบโน้นนะคะโน้นนะคะ ถาดเพาะนะคะ นั่นคือพาวัสดุอุปกรณ์มาด้วยเนาะ ขุยมะพร้าวนี่นะคะเพื่อนๆอ่าควรที่สำหรับเราชำกิ่งไม้นะคะ ควรที่เราจะแช่น้ำก่อนสัก สองสาม วันนะคะ แช่แล้วก็เทน้ำทิ้งทุกๆวันนะคะ วันนี้พีทมอสน้ำน้อยเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าอ่า พอดีปริมาณเขาเหลือน้อยแล้วนะคะ ก็หมดกระสอบแล้วแหละ ก็เทมาเท่าที่เทมาได้นะคะ แต่ว่าพอดีอ่าขุยมะพร้าวเนี่ยมันเปียกน้ำอยู่แล้วนะคะ เปียกน้ำแล้วมีความชื้นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็คือเรียกว่าจืดแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะชำไม้เนาะ นะคะ ถ้าเราชำไม้เนี่ย เรา เน้นเป็นขุยมะพร้าวที่เราแช่น้ำนะคะ เพราะว่าอ่ารากไม้ยังไม่งอกนะคะ เพื่อนๆ แล้วเราก็จะไม่ได้รดน้ำทุกวันเนาะ เพราะฉะนั้น อ่าสำคัญคือต้องแช่น้ำ แต่ถ้าเป็นพวกเพาะเมล็ดหรือว่าอ่าเป็น อ่าที่เราปลูกนะคะ ไม่ต้องแช่ก็ได้ เพราะเดี๋ยวเราก็รดน้ำไปทุกวันเนาะ นะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็เหมือนขุยมะพร้าวจะเยอะไปหน่อยนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ไม่ใช่ปัญหานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราชำแค่รากงอกแล้วเดี๋ยวเราพาไปลงแปลงเลยนะคะ น้ำก็จะผสมง่ายๆแค่พอเข้ากันนะคะเพื่อนๆ เนาะ ช่วงนี้ก็จะเป็นงานที่น้ำทำในทุกๆวันนะคะ เพื่อนๆมันก็จะเป็นงานเกี่ยวกับแคคตัสมากกว่านะคะ เพราะว่าอ่ามันจะเป็นรายได้ของครอบครัวเราอีกทางนึงนะคะ เพื่อนๆ ช่วงนี้นะคะ ที่ยังไม่ได้ทำกล้าผักเลย เพราะว่าอ่าช่วงระบาดโควิดเนี่ยก็จะมีงบหลวงนะคะ มาเพาะเมล็ดผักแจกเนาะ น้ำก็เลยหยุดที่จะทำอ่ากล้าผักไปก่อนนะคะ แล้วก็รวมถึงยังไม่ได้ปลูกผักด้วยนะคะ เพราะว่าอ่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าแคคตัสค่อนข้างจะไปได้ดีนะคะ ก็เลยหันกลับมาทำตัวนี้เป็นหลักก่อนนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะคะ อ่าเรียบร้อยเห็นไหมคะ คราวนี้กิ่งเปอเรสเกียนะคะ เพื่อนๆเขาก็จะมาประมาณ เจ็ดแปด นิ้วนะคะเนี่ยค่ะหนามเขานะคะหนามข้างๆเนาะ ส่วนหนึ่งนะคะเพื่อนๆเราจะตัดไว้ทำพันธุ์นะคะก็ตัดประมาณ สองนิ้วนะคะกะเอานะคะเพื่อนๆตัดประมาณสองนิ้วนะคะ สองนิ้วในช่วงโคนนะคะเพื่อนๆมีดคมหน่อยเนาะ อ่าประมาณนี้นะคะดึงใบล่างออกเนาะแล้วก็ปักชำลงไปเลยค่ะนะคะ ยอดนี่เอาไปทำอะไรยอดนี่เราก็เอาไปปักชำนะคะเพื่อนๆ เพียงแต่ว่าเราจะเอาไว้สำหรับกราฟนะคะ เหมือนกันค่ะเตรียมดินเหมือนกันเลยนะคะ จะใส่กระถางเล็กนะก็ได้นะคะเดี๋ยวน้ำใส่กระถางเล็กให้ดูนะ จะเป็นกระถางเล็กขนาดสองนิ้วแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นกระถางแคคตัสขนาดสองนิ้วนะคะ เนี่ยค่ะนะคะ แล้วก็ใส่ดินเลยนะคะ ตบให้แน่นเนาะ นะคะ หรือ เราอาจจะใส่พวกปุ๋ยออสโมโคสลงไปเลยก็ได้นะคะเพื่อนๆนะคะก็ ปักลงไปเลยนะคะอันนี้คือยอดนะคะยอดอ่อน เดี๋ยวน้ำขอนำร่องนิดนึงกดดินมาซะแน่นเลย ตบแค่นี้ดินก็แน่นนะคะเพื่อนๆ อ่ามีหนามนะคะเนี่ยระวังหนามเนาะต้องใส่ถุงมือนะคะจะได้ดีดหนามออก ปักลงไป กดดินให้แน่นแล้วก็รดน้ำ นะคะอันนี้คือยอดอ่อนนะคะรออีกประมาณสองอาทิตย์พอรากเดินเราก็เอาไปสามารถกราฟยอดไม้ได้เลยนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆง่ายๆนะคะ อันนี้ยอดอ่อนนี้น้ำทำให้ดูกระถางเดียวเนาะเพราะว่า เดี๋ยวต้องอ่าตัดแล้วก็ชำกิ่งแก่หรือว่ากิ่งตรงโคนนี้ให้หมดก่อนนะคะเพื่อที่จะเอาไปไว้สำหรับเป็นแม่พันธุ์ไว้สำหรับขยายพันธุ์ลงแปลงนะคะเพื่อนๆยอดอ่อนนี้ถ้าเราจะปักลงถาดแบบนี้เลยก็ได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วอพอเขาติดดีแล้วเราก็ค่อยถอนออกไปลงถ้วยพลาสติกแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะลงถ้วยใหญ่กว่านี้หน่อยก็ได้นะคะหรือว่าถ้าอยากเพิ่มมูลค่านะคะเพื่อนๆถ้วยแบบนี้นะคะพอรากงอกอีกสองอาทิตย์รากงอกเราสามารถขายเป็นตอเปอร์เลสเกียมีรากได้นะคะเราสามารถขายในกลุ่มได้นะคะที่เขาต้องการ กิ่งมีรากนะคะเพื่อที่เขาจะได้ประหยัดระยะเวลาไม่ต้องไปชำนะคะอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่านะคะ ส่วนสนนราคากิ่งนี่ขอไม่บอกนะคะเพราะว่า แต่ละที่แต่ละคนก็ขายไม่เท่ากันนะคะเดี๋ยวจะเป็นดราม่าขึ้นมาอีกเนาะ อ่ะ เนี่ยนะคะอย่างนี้เราเด็ดนะคะเด็ดใบออก นะคะ แล้วก็วัดขนาดประมาณสองนิ้วนะ โอ้ยโดนหนามตำ เจ็บนะเจ็บแป๊บๆ ตัดประมาณสองนิ้วนะคะ อ่าเนาะแล้วก็ปัก นะคะ กิ่งกิ่งกิ่งอ่อนอย่างเงี้ยที่เราใช้ที่เราจะเอาไปปักชำเนี่ย จะแช่น้ำยาอีกรอบนึงก็ได้นะคะหรือว่าจะปล่อยให้แผลแห้งก็ได้นะคะเพื่อนๆ ตัดไม่ถึงสองนิ้วได้ไหมได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆติดหมดนะคะ ยอดอ่อนก็ติดนะคะกิ่งเปอเรสเกียเนี่ย มีความแข็งเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆเห็นรากไหมอันนี้เป็นยอดที่น้ำตัดไปชำนะคะอ่าตัดไปกราฟแล้วนะคะเป็นยอดอ่อนเห็นไหมคะเหลือแค่ประมาณ นิดเดียวติดปลายยอดนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเห็นไหมคะพอเอาไปชำลงก็งอกรากแล้วเห็นไหมคะที่ปลายนิ้วน้ำเนี่ยมีรากนะคะดูนะคะ เออโอเคเนาะเพราะฉะนั้นส่วนไหนของเปอเรสเกียมีทิ้งบ้าง ใบของเขาเราเอาไปหมักทำปุ๋ยได้นะคะเพื่อนๆเอาไปใส่กระถางรองก้นกระถางทำปุ๋ยนะคะใบที่เราโยนทิ้งเมื่อกี้นี้นะคะแต่น้ำในใบนะคะน้ำในใบของเขาเป็นยาประสานอย่างดีนะคะให้หัวไม้เล็กๆของเรานะคะติดกับ ยอดกิ่งของเขานั่นเองนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆเมื่อได้ขนาดนี้แล้วนะคะสมมติว่าตัวนี้นะ อ่าน้ำ ปักไปจนหมดแล้วนะคะครบทั้งถาดแล้วนะคะเราก็จะรดน้ำเบาๆนะคะเพื่อให้อ่าดินเนี่ยแน่นลงและยุบตัวลงนะคะ เพื่อเป็นการกบโคนนะคะแล้วก็เอาไปไว้ร่มลำไรนะคะภายใต้สแลน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า อ่าอย่าให้โดนแดดจัดนะคะเพื่อนๆเท่านี้เองนะคะประมาณสองอาทิตย์เขาก็จะงอกรากนะคะเดี๋ยวพออีกประมาณสองอาทิตย์เดี๋ยวเราไปพาไปลงแปลงกันนะคะเพื่อนๆ ค่ะงั้นคลิปนี้น้ำฝากไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆขอบคุณที่ยังรักและติดตามกันนะคะสวัสดีค่ะ